เช็คชื่อจ้าสวัสดีครับไฟดักมาวันนี้เราเล่นกันสักเกมก่อนดีกว่ามา เราเล่นโซโล่ก่อนเกมหนึ่งแล้วกันจะได้ อย่างรวดเร็ว วันนี้พี่จะเล่น BB mid ไหมครับเฮ้ยเราลองไหม ถ้าเรา solo rank mid lane เราจะรอคิวนานไหมแล้วเราก็เลือก Bristleback แต่ว่าการเล่นตาม Topson เนี่ย rank ลดแน่ๆเลยวะ เสี่ยงมากเลย หรือว่าเราลองเล่น offlane เพี้ยนๆแบบของเราดีวะ เล่น offlane ดีกว่าเล่น offlane ดีกว่า อย่าเปลี่ยนตำแหน่งเยอะ มา วันนี้เราจะเล่นอะไรดีเราต้องแบบเป็น เราต้องเอาแรงบันดาลใจจาก Topson มาเล่น offlane ซะแล้วเอ้ยมีคนขายของให้ด้วยว่ะขอบคุณมากครับดิวซ่าซูม เราจะได้ปักหมุดไว้ โอเคสำหรับทุกคนนะครับสมัครสหายชายเขียวมาได้เลยนะในลิงก์ที่ทางบอร์ดแปะไว้นะครับผมลิงก์ member ของเรานะฮะ
Make your choice.
Wraith King ว่ะ Wraith King มัน
5 seconds.
เฮ้ย mid lane Void Spirit safe lane Terrorblade เหรอ
Your team must pick.
ฮะ Wraith King กับ Anti-Mage นะ offlane ตัวไหนสู้ Anti-Mage ได้บ้างวะเนี่ย offlane ตัวไหนแก้ทาง Anti-Mage
10 seconds remaining.
นึกถึง Axe ว่ะตัวตีใกล้ 2-3 ตัวเนี่ย
5 seconds.
มา ตัวคอมมันเป็นตัว melee หมดเลยเราควรเล่น Axe ได้นะเกมนี้ MMR แล้วมา 1,200 เล่นไงก็แพ้ <laughs> เรียบร้อย ได้ rune ด้วยความช่วยเหลือของ Earth Shaker กูไม่ต้องใช้มานาปั่นมึง มาบวกกันหน่อยมา Axe ที่ไหนใช้มานากัน นี่นะ เอาเฮ้ยมาหมุนผิดจังหวะอีก
Enemies need killing.
มาเลยคลิป
To battle!
ฮ่าฮ่ารวย รวย
Rest is for the
I am so rich
Middle is
เฮ้ย วิ่งตามมาคืออะไรวะ สดก็ชิดแล้ว เออ
To the enemy.
สดก็แย่แล้ว แอนติเมตไม่เป็นลาดคีมาวิ่งเล่นเนี่ยฮะ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ
Axe trades in death. Fist forward.
โอเค ไปละ เดี๋ยวตาย มานามันขาดจริงๆเฮ้ย
Good day to fight.
แล้ว creep lane หายไปไหนวะ อย่าบอกนะ Anti-Mage มันลากมาชนกับ creep ป่า
Forward. To battle.
เลนโคตรวุ่นวายเลย แต่ Anti-Mage คงรัวอยู่วะ ผมไม่ค่อยได้ไปสดกับมันเท่าไหร่ฮะ เพราะว่า Earthshaker ไม่อยู่ไง คือถ้า Earthshaker อยู่อ่ะ ผมสดกับ Anti-Mage ได้ แต่ถ้ามันไม่อยู่อ่ะ ผมจะโดน2รุม1ตายนึกออกปะ เพราะเดี๋ยวไอ้ Spirit Breaker มันจะชนออกมาแล้วแบบเราประมาท damage มันไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวออก Vanguard ชิ้นแรกเลย ออก Vanguard ชิ้นแรกแล้วน่าจะสดหน้ามันได้ อุ้ยเคี้ย Shaman มา ตายหาละ โอ้โห แล้วมันล็อก มันจับเราด้วย วิ่งอย่างเดียว โอ้โห ชาแมนมันมาว่ะครับผม สู้เหรอ สู้เหรอฮะ สู้จริงเหรอ Anti-Mage มันสู้เราได้เหรอ <laughs> มันแบบมันตีแรงอะ มานากูหมดอีกแล้วเนี่ย
See? Axe needs no axe.
มัดตะปู
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาเถอะโอ๊ยจบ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  อะไรละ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 อะไรละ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 อะไรละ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  แวนการ์ดอะรู้จักเปล่ารู้จักแวนการ์ดเปล่า รู้จักแวนการ์ดเปล่า <laughs> เริ่มร้อยซื้อแวนการ์ดอัดหน้า อะไรล่ะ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  ไอติเมตมันงงแล้วพิมพ์ ตลกว่ะอย่างจี้อ่ะ โอ้ย ตลกชิบหายเลย มาดิ มาดิ มาดิอันติเมต บิงอะไรอ่ะบิงทำไมนะรับคีป
Axe is swift without an axe. To restore the
<laughs> อันติเมตหลอนแอคยืนรอหลังป้อม <laughs> support ไม่อยู่ support ไม่อยู่ผมตัด creep อย่างเดียวแล้วกันคราวนี้เดินไปเก็บ rune ได้ด้วยไปเก็บ rune กัน
Charges.
เฮ้ย มึงไม่ต้องเก็บหรอกมึงไม่ต้องเก็บหรอกไหมล่ะมึงไม่ต้องเก็บไหมล่ะ rune อ่ะฮะ กูเก็บ rune อ่ะ you know
Wasn't joking.
เฮียพาเพื่อนมาโอ้โหแม่งมาคู่กันเลย อย่าจับโอ้ยมาทดสอบพลังแวนการ์ดทดสอบพลังแวนการ์ด พลังแวนการ์ดพลังแวนการ์ด1 ต่อ 3 1 ต่อ 3 1 ต่อ 3เฮ้ย1 ต่อ 3กันเถอะเพื่อน โอ้โหแม่งมีตัวที่4มาว่ะไอ้เชี่ยนี่รับมา1 ต่อ 4ว่ะ1 ต่อ 4แตก1วะล่ะแตก1วะล่ะ ไอ้ยอแบนดอนว่ะอแบนดอนว่ะอแบนดอนทำไรอ่ะ เอากูกดคอก่อนอ่ะ เอาชาแมนจับทำไมอ่ะ จับทำไมอ่ะเพื่อน นี่ไง <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยวะ1 ต่อ 3 1 ต่อ 4วะให้หมดวะ กูคือ X
Step first, punch second.
เฮ้ยไปดอนไล่ค่า support เราอยู่ โอ้ยมันชงให้อย่างนี้ชงให้อย่างนี้ โอ๊ยไอ้เชี่ยมันตีเด้งพอดีอ่ะ โอ้มันแบดพอดี โอ้ไปดอนมึงมาชดใช้กรรมของเพื่อนมึงดิ
Fight if you can.
โหแม่งล้างว่ะ
Axe charges. Axe feels a tingle.
ไปดอนมาใช้กรรมเดี๋ยวนี้โอ้โหแม่งไม่มาแม่งไม่ยอมใช้กรรมว่ะ
Without an axe.
เฮ้ยต้องเล่นสายท็อปสันแล้วว่ะ เล่นไอคลิปท็อปสันแอ็กมันซื้ออะไรบ้างนะต้องซื้อตามมันแล้วว่ะเฮ้ย เริ่มถอดสมองเล่นแล้วก็พี่คนอื่นเอาจริง เอาจริงนะทุกคนผมเนี่ยจะเล่นดีสุดเวลาผมถอดสมองเล่นรู้ป่ะคิดมากไปทีไรแพ้ Blade Mail ไม่ออกหรอก เอ้ยแต่อ๋อจำได้แล้วเกมนั้น Topson มันออก Blade Mail มาฟาร์มนี่ใช่ป่ะ นี่ไง สวยๆ บ้องโอ้โหคำนวณมาแล้วโอ้โหเด็ดเด็ด เฮ้ย ultimate โดน Terrorblade ฆ่าเนี่ยนะ โอ้แต่มี Shaman ลุมอยู่วะเชี่ย Terrorblade โอ้โหมันเกือบ Sunder ได้แล้วเมื่อกี้ โอ้ย Terrorblade Sunder ได้นะเมื่อกี้มึง Terrorblade แม่ง solo queue แบบ double อะอย่างเจ๋ง เฮ้ยทำไม Wraith King มันวิ่งมาอย่างนั้นนะ โอ้ แหมเราก็นึกว่าโหดวิ่งมาแบบอ่ะคอท่าดีมา คอท่าดีมาอ่ะเผาหัวให้ด้วยอ่ะมาขอต่อยนะต่อยมา ขอต่อยอีกทีต่อยมา ขอต่อยอีกทีได้ปะ ต่อยอ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ไม่ต่อยแล้ว บิงมาแล้วว่า คอสองตัวไปดิวะโอ้โห มา Wraith King มาตายแทนเพื่อนหน่อยมาไหนๆก็พระเอกละ เฮ้ยเชี่ยเต่ายังไม่ตายว่ะ <laughs> โอ้กว่าจะตาย ตายไป Wraith King ไปสองชีวิตไป มาต่อยกูนี่มาต่อยกูนี่เชี่ยตายว่ะ แย่แล้ว แย่แล้วนะโอ้ โอ้โดนจับโอ้ ไม่นะสถานการณ์ไม่ดีแล้วโอ้เหี้ย นี่ฉันตายได้ยังไงโอ้ เอาจริงบ้าเกมนี้ Crimson ก็ดีนะ block damage ให้เพื่อนเนี่ย ผมว่า Blade Mail ผมไม่ต้องออกแล้วเว้ยแต่ว่าผมออก power trade ได้แล้วผมก็ออกของแบบ อะไรอะ Manta ได้อะเกมเนี้ย Manta ก็ไม่เลวเลยอะเอาจริงปะ ดองสับดอง อะไรอะไรฮะอะไรฮะอยากดองอีกคนเหรออยากดองอีกคนเหรอ ดองนะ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  double kill สับดองสับดองคู่ มา power trade มา ออกอัพ talent attack speed อยู่แล้วสายนี้เดี๋ยว Aghanim's Shard เจอกัน เอ้ยเดี๋ยวนะทีมมี Terrorblade กูต้องเล่นสาย damage ด้วยเหรอเนี่ยฮะ แต่ทีมมี Terrorblade นะนี่คิดดีแล้วใช่ไหม นี่นายคอสวยๆคอสวยๆไปเชี่ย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 มันเยอะมันเยอะ เยอะละเยอะละเยอะละ เอ้าชาแมนหายไปแล้ววะ ระเบิดเกาะแล้วหนี หนีเร็ววอยสปีดมาช่วยหน่อยสุดยอดสุดยอดวอยสปีด สับดองสับดองมัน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 โอ้ วินเนอร์ สุดยอดสับดองไม่โดนก็ตาม วู้ฮู้ Power Trade save my life สุดยอด Power Trade นายทำดี
Forward is
โอเคเก็บเงินออก Aghanim's Shard ครับทุกคน
Fists forward!
เดี๋ยวนะทำไมผมจะกดว้าไปกลางมันมาโผล่บนวะ เอาเวรกรรมนั่นไงเพื่อนกูโดนแล้วกูไปไม่ทัน โอ้โหแต่เพื่อนกูฆ่าหมดเลยวะโอ้โหเพื่อนเราโหดจริงๆอะ ไหนใครจะมาฆ่าเออเช็คอีกเจอไบดอนหน่อยนะเจอไบดอนนะ เอ้ยพูดผิดเจอแอคนะ เฮ้ยเทเลเบตเทเลเบตรัวอยู่เทเลเบต space เจอแอค offlane create space รัวๆนะ เทเลเบตอย่างโหดเลยเอาจริงปะ เอ้ยคออุ้ยคอไม่โดนโอ้โหแต่กิมโดนว่ะ สับด้องมาขอสับหน่อยโอ้เออเชคเกอร์มันเอาคิวไปว่ะ ไม่ได้สับด้องเลย โอ้โห ultimate ของโคตรเร็วไปท่านฟูริยาชะ
Into war's teeth!
สวยเลดคิงระเบิด ต่อยชาแมนต่อ nice อีกแล้วครับ มาแล้วครับผม Aghanim's Shard ครับเราจะต่อยแล้วหมุนใส่หน้ามันครับผม เฮ้ยเฮระเบดโดนวาร์ปซ้อน ซันเดอร์เลยพวก ขออุ้ยแซบ แซบโอ้โหแถวไล่อัลติเมทเข้ามาโดนล็อบเตอร์โอ้โหเคดีแองมันเลยดีชิบหายเลยโอ้โห ยอดอ่ะ โอ้โห เมื่อกี้แม่งโคแห่ง the game อ่ะ call of the game อ่ะเมื่อกี้ อย่าง save อ่ะเมื่อกี้โอ้โหแซบ
Will there be enemies need killing?
ต่อยหมุนต่อยหมุน ต่อยหมุนโอ้โหต่อยหมุนโอ้โหต่อยหมุนได้เมนโหดมากๆโอ้โหพลังแห่งการต่อยหมุน อี รอดว่ะโอ้โห รอดครับผม I am survivor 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 โอ้โหเพอร์เฟกตีบ้านครับผมโอ้โหอย่างมัน แค่ยืนดูก็มันแล้ว
To the enemy!
พลังแห่งการหมุน Survivor
队友呢？队友嘞？队友呢？队友呢？队友呢？哎，队友呢？队友嘞？队友呢？队友呢？队友呢？
อุ้ย เฮ้ยทีบีหายไปแล้ว บาย เฮ้ยทุกคนเราจะรอดปะวะ อ้าเราไม่รอด เอาเฮ้ยแอนติเมตตายไปแล้วไม่ได้ดู แอนติเมตตายได้ไงอ่ะโอ้สปีดเก็บไป900ทำไงวะ อย่าบอกนะมันตีโรชานจนเลือดมันน้อยเกือบตายเองอ่ะน่าจะใช่นะ เอ๊ะ ต่อยหมุนมาต่อยหมุนโรชานมา หมุน หมุนดิหมุนดิเอ้ยยังไงโอ้โห180 180เวททีบีเวททีบีเวท อ๋อจะให้ทีบีมาเอาเวลเหรอ เดี๋ยวอยู่ดีๆแม่งมาทำไงเนี่ยทีบีแม่งไม่รีบมา ร้อย <laughs> ผมว่าเมนต้าไม่คุ้มแน่นอนอ่ะเมนต้ามันออกเอามัน ออกเล่นเมนต้าเนี่ยรู้จักปะ รู้จักออกเล่นปะ ไอ้เหี้ยกดอันติไม่ติด <laughs> นี่โดนลาก่อยต่อยเรียบร้อย โอเค มาแล้วครับโลตัสออฟ โลตัสออฟ โลตัสออฟให้เธอเหลือเบส แล้วจะไม่มีใครทำอะไรเธอละเบสฉันได้ ฉันไม่แน่ใจว่าฉันควร Lotus Orb ให้ตัวเองก่อนไหม ว่าฉันจะตายก่อนแล้ว เฮ้อ เอ้ยเอ้ยขอผิดอ้า ขอผิดไอ้ขอผิดไอ้ miscall miscall again คอโอ้โห ดอง ultimate ดองไปเลยโอ้โห ultimate buyback ว่ะโอ้โห เสียสละชีวิตตัวเองเพื่อ ultimate buyback เลยเนี่ย ถอยเร็วเพื่อน โอ้ยเออร์ซิเกอร์มันอย่างเอา ไม่นะเราเอาบ้านมันไม่แตกกันเนี่ย แย่แล้วเราบุกไม่ขึ้นแย่แล้ว <laughs> แย่แล้ว ข่าวไม่ดีอีกแล้ว ไม่น่าซื้อ Aghanim's Shard เลย <laughs> นี่ไงไม่ได้ยังไหนเนี่ยต่อยหมุนนี่ดูหมุนหมุน Aghanim's Shard ทั้งนั้นน่ะเนี่ย นี่ Aghanim's Shard ขั้นเทพ เอ้ยโลน บ้องโอ้โหเรียบร้อยบ้อง เกือบนะเกือบนะ
Will there be axes? Forward! Your top tower is under attack. Good day to fight! To the enemy! Axe is swift without an axe! Fists forward!
โห ได้ว่ะได้ว่ะ โอเค มาสเกอร์ขอเพื่อชาติเรียบร้อยชนะแล้วชโย เรารับ damage เองเพราะเราคือพระเอก Yeah โอ้โหทำไมทีมเราปากดีงี้เนี่ยโอ้โหดิลเตอร์ปากดีมากเลย GG ครับผม Ultimate มันของเยอะมากนะครับจริง แต่ก็ไม่สามารถแบกเกมนี้ได้นะครับ ด้วยความเทพของ Axe MVP แน่นอน Axe นี่รับ MVP ว่ะ ข้าขอโทษ ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ฝากกด Subscribe ช่อง Lakoi Dota 2 และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับทุกคน วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ